ได้แล้ว
เอาไปเลยนิ้วโป้ง ครับวันนี้ก็อยู่ The First อีกแล้ว ก็เปลี่ยนบ้างให้คางเงมาเจออะไรที่เบาลงบ้าง
เหรอ
เอ้ยเบาคิดมากจิตปรุงแต่งกับเราอ่ะ
จิตปรุงแต่ง
อีเด็กเวร
สองใบเป็น Premium เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนที่บอกครับเล่นซ้อมไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบเก้าไปงาน ให้ให้คางเงเจออะไรที่หลากหลาย ตอนนี้ก็ได้เป็นการเจอระหว่างคางเงโรคาเงโร่เจอกับโนวาแคปเปอร์นะครับ ใครเลี้ยงกบ
สะอึกสะอึก
ไอ้สะอึกนี่ตั้งแต่ในเกมแล้วเฮียแม่งเอ้ยกำลังยิงอยู่เออ แล้วกูก็เฮียอะไร
คุกิ
ขี่
ขี้
เราทุกเต๋า
เอาไปเลยนิ้วโป้ง และสองนิ้วโป้ง
ฮ่า
อะไร
สี่ Excel
จั่ว
ทำไปได้ไงวะ
อ่ะ ไลท์จั่วไลท์เข้า คีพลังโอ้กีมูซะด้วย
หมาจากคนอื่น
ใคร
<laughs> มึงอะ
มึงยังจะมีหน้ามาถามอีก
เอาไปเลยนิ้วโป้งเอาไปเลยนิ้วโป้ง
เว้ย
รับเลย โอ้วิกเตอร์จั่ว
คัตเตอร์
อ่ะพอชาร์จี้ เก้าพัน
ได้เข้า
ได้เข้านะ
โม้ว่ะ
เอาไปละ
อันนี้ก็ขยันไปเหลือเกิน
สักวัน
สักวัน
สักวันไม่ถึงเขา
จะเผาทิ้งไอ้เหี้ย เผาแม่งทั้งเด็กเลยรอบนี้
เจอกันกลุ่มซื้อขาย
เจอกันกลุ่มซื้อขายนะครับ
ไม่มันทรมานจิตใจเกินไป
เอลโม
รับเลย ถ้ามึงจะขายอะไรก็ไม่กานก็ได้
เราไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง เอาไปอีกหนึ่งนิ้วโป้ง
กักแดมตัวเองดีไหมเนี่ย
ไม่ดี
อีกรอบ
วิธี กลัวตายกลัวตาย
เบอร์เซิร์
สวย
ไม่เหอะไม่เจอทิกเลย
สวย
ลงไงอยู่ในเดบอยู่ในดับโซ ไอแดม
ไลท์วิกเตอร์
สไตล์
สไตล์เจเนชั่น
นั่นไง
ที่กับ
คิดดีๆก่อนทำ
มาสเตอร์ก่อน อืมวินนิ่งแคม เทคฐานเทคฐานวินนิ่งเหรอ คิดก่อนคิดเวฟก่อนพันห้าได้ อ่ะ อืมอืม อืมอืมเอาวินนิ่ง เทคฐาน
อืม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 
บาส ตัวคอมือหนึ่งคอคอนซูดอนเทคแค่แหวน คอ คอหลังลุก สกิล อืมคิดก่อน อืม คิดสักครู่นะ วินนิ่งอ่ะ วินนิ่งอะไรถึงแล้ว จิ้มให้แวนการ์ด คอคอ เทคกับซอนแท็บหนึ่งสองสามสี่ดีซิ สิบหกแวน ปลิงนิ้วโป้งปลิงนิ้วโป้ง จบแบะกับกล่องสลับ ลุก เชี่ยอัพอยู่ ห้าพัน สองไอ้แวนโซบาหรอก นะเสิร์ฟห้าพัน ตี สิบสี่สิบเก้าแวน จบแบะบาสหนึ่งเซฟโซ จั่ว ลุกสองพัน แวนไม่ค่อยลุกโซบา ไอซีบี ห้าพันสองหมื่นเก้าแวนขอหมื่น แวนตีเมื่อลุกตีลุก
ขี้กาก
โซบา ไหน ห้าพันรัดบวกเจ็ดรัดบวกแปดพัน มีวะกี้เนี่ยสแตนลุก
ดอพลัง
โซบา ไหน ห้าพันเอ็มไปสามจวนรีฮาหมด สองสองแวนขอเอ้ยตีไม่เข้า คนนี้ตี หมื่นเจ็ดสองหมื่นสอง สองหมื่นแปด สามหมื่นสอง ขอหมื่น จบเทิร์นไม่จบเทิร์นแฮนด์ดับโซชาจั่ว เออคืออ่ะ คืออ่ะลาก่อนการซื้อดอนของพ่อ อย่าบอกนะว่าจะอันติเมต
เมดเชี่ยอะไร แค่มือยังไม่มีเล่นเลยจะไปเมด
เอาไปเลยนิ้วโป้งเอาไปเลยนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้ง อืม
ทำไมมันไม่ตัดเป็นนำเจีย บอร์ดเขาเยอะกว่า
มันเผาได้ดูมันคลองมาดิ
บอร์ดนำจีโขดดีกว่า
น้ำจีก็ติดเบฟนะ
ใช่ไงแต่มัน
เชื่อสักรอบกูยิ่งเป็นคนเชื่อคนง่ายอยู่
ถ้าอย่างนั้นต้องหงายนั่นทิ้งเลยก็ได้นะ เออ
เบอร์เซอร์ก็เผาแล้วมันก็คอมาอีกใบหนึ่ง
มันเผาเหรอ
ไม่เป็นก็ได้จะจะคอมาอีกตัวหนึ่งก็ได้ให้ติดเบฟน้ำจิตน้ำจิตมันติดเบฟ
ใช่
บวกหมื่นห้าตามพิทักษ์เหรอ
อ่ะมีใบหนึ่ง
เบอร์เซิร์กไม่เผา เบอร์เซิร์กมันบวกสามของมันอยู่แล้ว
ขออีกตัวหนึ่งให้ติดเบฟ
ขออีกตัวหนึ่งมึงคอมาอีกตัวหนึ่ง ติดเบส
อ้าแขนรับเลยใครจะไปกาดมึงนะ
ชี้พลัง
เฮ้ย กาดสุดแล้วเนี่ย สองแดม กี่พลัง
สอง
คิดก่อน
สองสาม
สองสามขอห้าบรัชห้าบรัช จั่ว ไป บัสเตอร์ ทา
ท่าเท่
พาร์ จั่ว
โคตรเกลียดไอ้บอท่าเท่เนี่ย
พอเถอะ เทคแวน เอาไปเลยนิ้วโป้ง คาราบา เซฟโซ หนึ่งสอง เช่นกัน แล้วคอ โซมีเท่าไหร่คิดก่อน โซมีแค่นี้ เทคแวร์หนึ่งรอบคนนี้สองรอบไม่พอ พอ คาราบาเก็บโซไหนแดม มือสองใบ ตีข้าง ทำไมเพื่อนทำไมมองกูอย่างนั้นวะ ใจคอไม่ดีเนี่ย
ไกลแล้ว
ไม่ถึงใกล้อะไร
ลุกจะมาต่อยแล้ว
<laughs> ลุก หกพัน แวนมาลุกโซบะ ไหน บนหนึ่งได้รับเจ็ดพันขอห้าบาท ตีมึงแค่แค่เนี้ย ไม่เข้าบาสลุก โซบาส หงาย สองไนท์ขอห้าบาท สกิลบาสลุก โซบาส หงายทีโซนให้ใบเลย หกพันขออีกห้าบาท แวนตีลุกมาลุกโซบาส หงาย เช็คเจ็ดได้ คี คีแวนพลังข้าง อันนี้บวกหกพันพลังเจ็ดพัน ไม่มี อันนี้รายที่สาม สี่ฮิวฮิวไม่ได้พลังข้าง ห้า หก คีพลังข้าง เจ็ด จบแบททิ้งมือสาม ไม่ได้ ลุก แวนตีสองได้ สองหก ฮิวไม่ได้ฮิวพลังข้าง รอพลังไหม นี่ผมเป็นมิตรที่สุดแล้ว
มิจฉาชีพ
<laughs> กูไม่เป็นอะไรเพื่อน
กูจะจำคำหนึ่งไว้ เบากว่ากู
เบาบอกโกเบาบอกโกจริงไหมอ่ะดูดิขอทีละห้าบาทอ่ะ โคตรเป็นมิตรเลย พี่คลิปแล้วพี่
ยัง
<laughs> โอเคเจอข้างหน้าครับสวัสดีครับไปแหละ